สวัสดีครับ สุขสมชาติพันไม้ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูการตัดเชือกนะครับผม เชือกที่เวลาเราเสียบยอดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะทำการตัดนะครับ หลังจากที่เราทำการเสียบยอดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็นำมา ลงที่ ถุงเพาะชำนะครับผม และตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะตัดเชือกแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับผม ให้ แผลตรงนี้นะครับ กับยอดเนี่ยมันสมานกันนะครับ ตอนนี้ก็ ต้นทุเรียนก็ได้แตกยอดเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะพามาตัดนะครับผม โดยการตัดเราจะใช้ เราจะใช้มีดนะครับ อันนี้เป็นมีดที่เราเอาไว้ทำการเสียบยอดเนาะ เพราะมันคมนะทุกคน อันนี้ผมใช้ กระดาษปิดไว้ด้วยนะ กันมีดบาด โอเคนะ นี่ครับวิธีการตัดนะครับผม เราจะไม่ตัดตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น พื้นที่ที่สมานกันนะครับผม อีกอย่างเป็นยอดของทุเรียนหมอนทองด้วย เราจะทำการตัดที่ ยอดของต้นกล้านะครับ ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ นี่ครับกรีดไปเลยครับ นี่ ค่อยๆทำไปนะครับผม นี่เห็นไหม ฟึบ ถอดได้แล้วนะครับผม อันนี้เราก็เอาไปทิ้งให้เรียบร้อยเนาะ ไม่ต้องไว้ในแปลงเพาะนะ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน โอเคครับผมก็อันนี้ผมได้ทำการตัดเชือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมสวยงามนะครับผมตอนนี้งอกใบเรียบร้อยแล้วก็คือเสียบติดแล้วนะครับ นี่สวยงามครับ นี่ครับ ยังอีกเยอะเลยครับทุกคน ห้าร้อยต้นนะครับทำกันวนไปนะ นี่คือการตัดเชือกเนี่ยมันจะช่วยให้ แผลตรงนี้มันดีขึ้นแล้วก็มันไม่รัดมันไม่รัดไม่แน่นไม่แน่นนะครับผม อันนี้ก็คือยี่สิบวันนะครับ พอครบวันที่ยี่สิบแล้วเนี่ย ก็สามารถตัดได้เลยนะ แต่ว่าต้องดูสถานการณ์นะครับว่าเยื่อตรงนี้มันสมานกันดีหรือยังนะ แต่ถ้ามันไม่ดีก็คือเราก็ต้อง ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ดูก่อนว่า มันแผลมันติดสนิทยังนะ เนี่ยครับ ผมอยากบอกอีกอย่างนึงก็คือ ถ้าเกิดเวลาเพื่อนๆผ่าเนาะอย่าอย่าอย่าผ่าบริเวณนี้นะครับผม นี่พูดอีกรอบเลยกัน อย่าผ่าบริเวณนี้นะ นี่อย่าอย่าผ่าอย่างนี้นะ ให้ผ่าข้างๆนะครับผม นะครับ ไอผ่าตรงที่เป็นยอด เอ่อทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้มันเป็นยอดทุเรียน หมอนทองนะครับผม เพราะโอกาสที่จะเสียหายมันมีสูงนะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ แอดตั้งคลิป เอ้ยตั้งกล้องแป๊บนึง นี่ครับเราก็ผ่าไปเลยครับ ไม่ต้องบิดหรืออะไรนะครับผมแล้วก็จับปกติเลย นะ นี่ครับ กดไปเบาๆนะครับไม่ต้องกดแรง เห็นไหม ยังไม่ออกเว้ย นี่ครับ ปุ๊บผ่าไปเลย โอ้ยเชือกแข็งแรงมาก เห็นไหมครับ ก็จะออกเรียบร้อยนะครับผมอย่าไปผ่าตรงนี้นะครับ ต้องผ่าข้างๆมันนะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะ